อันนี้ยิงทรายเสร็จแล้วนะคะกันตกกับฝาดำ ฝาดำฝาเบรก เดี๋ยวเรามาทำสีรองพื้นกัน เดี๋ยวเรามาเขย่าสีกันขี้เกียจเขย่ามือใช้เครื่องกลึงเลย ขี้เกียจเขย่ามือครับ ใช้เครื่องกลึงดีกว่าวัยรุ่นใจร้อน เราขันแน่นเดี๋ยวมันทะลุ สีก็แตกกระจายเลย
แตกกระจายเลย
พอแล้ว
มันหยุดแล้ว ขันออกเลย
เอาที่ขันไปไหนวะ
ส่งไปตากลับมาจริงนะ
พอแล้วนะอันนี้ขันมือเขย่ามานานแล้ว
ไหนอะเอา
โอ้ยอันนี้เล็ก
เอาไปพ่น
เดี๋ยวอีกกระป๋องนึง ไปเดี๋ยวเรา ก็เขย่าเสร็จแล้วสองกระป๋องไปพ่นสีกัน นี่คือสีรองพื้นเราพ่นทับไปแล้วนะแห้งแล้วเดี๋ยวมาพ่นสีจริงกัน สีดำ งานมืองานมือ งานมือ รอเขาแล้ว เราพ่นไปรอบนึงก่อนพ่นบางๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพ่น รอบสองอีก นี่ รอรอบนี้ให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวค่อยมาพ่นทับใหม่ นี่กันตกสีบอลนะ <laughs> อันนี้สีก็แห้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราเก็บกัน เดี๋ยวต้องไปเจาะต่ออีก อันนี้กระตกก็แห้งแล้ว กระตกก็ไปเจาะเหมือนกัน มาคู่กับฝาดำ มาเดี๋ยวเราไปเจาะ อันนี้ลูกค้าส่งฝาดำมาให้ทำสี สีดำนะคะ แล้วก็ กัดลาย อันนี้คือทำสีแห้ง ทำสีเสร็จแล้วแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกัดลายกันว่าเป็นลายไหน ลูกค้าส่งมาเป็นลายนี้นะคะ เห็นปะ ชัดไหม ตรงลูกศรนะ กัดลายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันพื้นที่ไม่พอ ดูนี่ ก็เลยแจ้งลูกค้าไปบอกว่าต้องเปลี่ยนลายค่ะ เป็นลายอื่น ลูกค้าก็เลยบอกว่าเอาลายไหนก็ได้ เอาแบบที่เป็นกัดลายไม่ต้องเจาะทะลุเลยเดี๋ยวทางร้านออกแบบลายให้ เดี๋ยวไปดูตอนทำ กันค่ะว่าจะเป็นลายแบบไหนไป อันนี้กำลังเอียงหัวเจาะนะคะ อันนี้ก็กัดแคปซูลใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนดอกมากัดเป็นลายเล็ก อันนี้ก็เดินเส้นลากยาวไปเลยนะคะ พอเดินเส้นลากยาวปุ๊บแล้วเก็บผิวงานให้มันเนียนนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือจะกัดทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวเรากัดฝั่งนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปกัดอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากัดตรง สันตรงนี้นะคะ มาร์คเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เดินเส้นเข้าหากัน ต้องค่อยๆ กินลงไปทีละหน่อยหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผิวไม่สวย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือตรงนี้ใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวไปกัดลายตรงนี้ต่อ เสร็จกัดลายเสร็จแล้วนะคะฝาดำเดี๋ยวเราไปดูกันตกต่อเลย ครับนี่ กันตกกระทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปวาดก่อนวาดแบบแล้วเดี๋ยวไปเจาะกันตกกัน อันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันตกนะคะเดี๋ยวเจาะเป็นรูปหมีแล้วก็แคปซูล ต้องจับช่วยด้วยอ่ะ อันนี้หู แต่ทะลุแล้ว เสร็จแล้วข้างนึงหู อันนี้หูที่สอง อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาเจาะเป็นแคปซูลนะคะ
เจาะแต่ตั้งหัว
อ๋อ เดี๋ยวช่วงแนวนี้เดี๋ยวเรา ต้องเอียงหัวใหม่ ตั้งหัวให้ได้แนวนี้องศานี้แล้วก็มาเจาะกัน มันก็เสร็จครบ3ช่องแล้วนะคะมาทำจุดต่อ อันนี้เราก็ เอียงหัว แบ่งแล้วค่ะจะมาเจาะด้านข้างกันนี่ กำลังเจาะ อันนี้ก็เจาะเป็นแคปซูลนะคะ แล้วก็เราเอียงหัวนะคะแล้วก็หมุน หัวแบ่งมาหาองศาแนวนี้มาเจาะแนวนี้นะคะ อันนี้ฝาดำที่ทำสีเสร็จแล้วนะคะ ทำสีแล้วก็มากัดลายตรงนี้ ที่เปลี่ยนจากลูกศรมาเป็นแคปซูลนะคะเพราะว่าลูกศรมันกัดไม่ได้เพราะว่าเวลาเอียงหัวมันจะกิน เพราะพื้นที่ตรงนี้มันไม่เท่ากันก็มันจะกิน
กินข้าวกัน
เลยเวลากัดไปมันก็ ไม่มันจะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว กันตกอันนี้ก็ไปทำสีเหมือนกันเจ้าเดียวกันนะคะ ไปทำสีแล้วก็มาเจาะ เสร็จเรียบร้อย นี่ งานสีก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันจะไม่เนียนมากเพราะว่าใช้เป็นสีกระป๋องสีสเปรย์ค่ะไม่ได้ อะไรนะ สี power coat สี power coat มันจะทนกว่านี้ อันนี้ถ้าเกิดโดนน้ำมันไปก็มันก็ สีมันก็จะหลุดนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปส่งงานให้ลูกค้า